ภาพได้อะพูดมั่วไปต่อได้อยู่แต่จำไม่ได้ ผม เป็นผู้สาวไทยบ้านตามที่พี่ๆต้องการแล้ว
ลำดิ ลำดิเอาเลย
กิจกรรมอีกหนึ่งช่วงก็จะเป็นกิจกรรมในช่วงสี่โมงเย็นนะคะเป็นกิจกรรมแจกรางวัลสุดพิเศษให้กับกิจกรรม Ticket Game และรางวัลมี ผู้ดูมาจาก เวทีของ
สู้สู้
สู้ๆครับสู้
สู้สู้
ค่ะเชิญเลยนะคะ
ว่าอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่งเต็ม
มา
มุ่งมั่นตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจ
ว่าไงครับ
ทำไมม่อนทำไมม่อนได้ได้ได้อันนี้ด้วยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมม่อนได้อ่ะ
มันขโมยไปแล้วมันเป็นการ์ตูนเกย์ก็เลยให้ไป
อันนี้พิมพ์ได้จริงไหม อุ้ยมันค้าง
เกตหรือว่าได้สติกเกอร์ครบแล้วขอให้หยอดเพื่อรอรับรางวัลในช่วงสี่โมงเย็นได้
หนูอยากดังหนูอยากดังหนูอยากดัง
เอาอีกแล้วเหรอ
ในช่วงบ่าย